เขาจะซื้อของฝาก
แล้วโอเคจ้า
อันนี้เอาครึ่งโล แถมด้วยเด้อ อันนั้นโลเท่าไหร่ล่ะ
รถในห้าร้อยจ้ะอันนี้จ้ะ
ตัวนี้ห้าร้อย
นี่ที่รถไฟห้าร้อย
โลละห้าร้อย
จ้า สี่กล่องนี้รถในหกร้อยนี่ใส่ของ
อันนี้เอาแบบว่า ห้าร้อยนี่ใส่ถุงละร้อยไหม
ขอทางจ้า
ได้ปะ
คนทางเลย
อันนี้จะเหนียวกว่านู้นเนาะ
จ้ามันจะออกเหนียวหน่อย
อืม
แต่อันนั้นมันจะนุ่ม
อันนู้นมันนุ่มแต่อันนี้มันเบากว่าไง
ใช่
อันนี้นี่มันเบามันหนักมันเบากว่า อันนี้เอา เอาโลนึงนั่นแหละแต่ใส่ถุงละร้อย
อันใดอ่ะ
เนี่ยอันนี้แหละโลละห้าร้อยนี่แม่ อืม ไปซื้อไปฝากเขา อร่อย จะเหนียวไปอันนู้นนุ่มกว่า
เอาโลนึงแต่แบบ
เนี่ย จ้ะอัน เอาโลนึงถุงละสองขีดสิเนาะ
ห้าถุงโล
อืม เพราะว่า มันได้สิบถุงไหมล่ะนะขีดหนึ่งมันได้เยอะไหม
คิดเรื่องน้อยไปครับ
น้อยไปใช่ไหม
สองขีดห้า
สองขีด
เออสองขีดห้าถุง แล้วอันข้างหลังโลละห้าร้อยเหมือนกันบ่
อันไหน
ข้างหลัง
อันนี้เหรอ โลไหนหกร้อยแปดสิบ
หกร้อย <laughs> นี่ว่าให้ห้าร้อยคือกัน ไม่ได้เตะ
ห้าร้อยไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับห้าร้อยไม่ได้ไม่ได้
เอาเมื่อกี้อันนี้ตัวนี้
อันนั้น
นี่คนนี้อันนี้ไม่ใช่ป่ะ
ตัวนี้ห้าร้อยเป็นตัวนี้จ้า
เอาตัวนี้เตะอ๋อ เออเอาตัวนี้เอาตัวนี้ อันนี้คือตัวแบนเนาะ มาน้ำกันมาน้ำกัน มาน้ำกันชื่อแล้วนี่ มันมีถุงละร้อย
ซื้ออะไรหรือเปล่า
หืม
ซื้ออะไรหรือเปล่า
ตัวนี้ละ
สวัสดีครับ
อันนี้เหนียวอันนู้นอร่อย ก็ให้ก็คือเอง แต่อันนี้มันก็ไม่เค็มเนาะ อันนี้อร่อย
ไหนเอาอะไร
ครบแล้วนาง นางครบแล้ว
จ้า คุณแม่ยังเพิ่มมาจ้า
พอแล้วอีหล่ะ
แต่ต่างมันไม่
ไปตามทางไหน
แล้วใน
ไม่เป็นไรแล้วเอามาลูกลูกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอุ้มไว้อุ้มไว้
เขาซีนให้บ่ หอยได้ขวดเท่าไหร่
สี่สิบห้าบาทจ้าสามขวดร้อยยี่
อ๋อ สี่สิบห้าบาทสามขวดร้อย
สามขวดร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ
เอาอันนี้พออันนี้ไม่เอาแล้วเพราะว่าหนูได้อันนี้แล้วลูกอมอยู่ที่บ้านเยอะแยะ
ร้อยจ้า
ไม่เอาอันนี้เอาไหน
เอาสิจ่าย
หนึ่งร้อยจ้า เขาจะซื้อของฝาก
แล้วเราเพื่อนจ้า
อันนี้เอาครึ่งโล แถมด้วยเด้อ อันนั้นโลเท่าไหร่ล่ะ
ก็ในหาร้อยจ้ะอันนี้จ้ะ
อยู่นี่ห้าร้อย
นี่ที่รถไฟหาร้อย
โลละห้าร้อย
จ้า อันนี้ตีก่อนนี่รถไหนหกร้อยนี่ใส่ก่อน
อันนี้เอาแบบว่า ห้าร้อยนี่ใส่ถุงละร้อยไหม
ขอทางเลยจ้า
ได้ปะ
คนทางเลย
อันนี้จะเหนียวกว่านู้นเนาะ
จ้ามันจะออกเหนียวหน่อย
อืม
แต่อันนั้นมันจะนุ่ม
อันนู้นมันนุ่มแต่อันนี้มันเบากว่าไง
แต่ว่ามันจะหนัก ใช่อันนั้นมันจะหนัก
อันนี้นี่มันเบามันหนักมันเบากว่า อันนี้เอา เอาโลนึงนั่นแหละแต่ใส่ถุงละร้อย
อันใดอ่ะ
เนี่ยอันนี้แหละโลละห้าร้อยนี่แม่ อืม ก็ซื้อไปฝากเขา อร่อย จะเหนียวไปอันนู้นนุ่มกว่า
เอาโลนึงแต่แบ่งถุงละขีดใช่ไหมคะ
เนี่ย จ้ะอัน เอาโลนึงถุงละสองขีดจีเนาะ
ห้าถุงโล
อืม เพราะว่า มันได้สิบถุงไหมล่ะนะขีดหนึ่งมันได้เยอะไหม
คิดนึงน้อยไปครับ
น้อยไปใช่ไหม
สองขีดห้าถุง
อืม
สองคิดสักที
เออสองขีดห้าถุง แล้วอันข้างหลังโลละห้าร้อยเหมือนกันบ่
อันไหนก่อน
ข้างหลัง
อันนี้เหรอ ตัวไหนหกร้อยแปดสิบ
หกร้อย <laughs> ไม่ว่าให้หาร้อยคือกัน ไม่ได้เจ๊
ห้าร้อยไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับห้าร้อยไม่ได้ก็ไม่ได้
เอาเมื่อกี้อันนี้ตัวนี้
อันนั้น
นี่คนนี้อันนี้ไม่ใช่ป่ะ
อันนี้ตัวนี้ห้าร้อยเป็นตัวนี้จ้าตัวนี้ห้าร้อยอันนี้หกร้อย
อ๋อตัวนี้เจ๊ อ๋อ เออเอาตัวนี้เอาตัวนี้ อันนี้คือตัวแบนเนาะ
ถามนะคะมันหนึ่งค่ะจะที่ไม่ทราบเลยอ่ะ
มาน้ำกันมาน้ำกัน
ลุงวนใจทูทอดค่ะ
มาน้ำกันชื่อแล้วนี่ มันมีสูงอร่อย
ลุงซื้ออันนี้หรือเปล่า
หืม
ซื้ออันนี้หรือเปล่า
ตัวนี้ละ
สวัสดีครับ
อันนี้เหนียวอันนู้นอร่อย ตัวนี้ก็คือเอง แต่อันนี้มันก็ไม่เค็มเนาะ อันนี้อร่อย
ไหนเอาอะไร
ครบแล้วนาง นางครบแล้ว
จ้า คุณแม่ยังเพิ่มมาจ้า
พอแล้วอีหล่ะ
จะต่างมันได้
ไปตามข้างใด
แล้วแม่อยู่นะ
ไม่เป็นไรแล้วเอามาลูกลูกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอุ้มไว้อุ้มไว้
เขาซีนให้บ่ หอยได้ขวดเท่าไหร่
เอาลุกขึ้น
สี่สิบห้าบาทจ้าสามขวดร้อยยี่สิบ
อ๋อ สี่สิบห้าบาทสามขวดร้อย
สามขวดร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ
เอาอันนี้พออันนี้ไม่เอาแล้วเพราะว่าหนูได้อันนี้ลูกอมอยู่ที่บ้านเยอะแยะเลย
ร้อย
ไม่เอาอันนี้เอาไหน
หนึ่งร้อยจ้า